เจอไรแดกจากไรเดอร์นะคร
ไอรีนันะคะ
บ
ไอรีนออร่าค่ะ
นี่คือครั้งที่หนึ่งของ Ninja Office Show ครับขนกระบวนความสนุกมาที่นี่ครับ อาคารสินธร
ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ ปังมากแล้วแต่ละคนยกความสนุกมานอกจากนี้เรายังมีมินิคอนเสิร์ตจากแม่
แม่นี่ไงแม่เจนนิเฟอร์คิม
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าความสนุกสนานจัดเต็มแน่นอน
ต้องบอกว่าในงานของเราเนี่ยนะครับท่านจะได้พบกับนะครับบรรดาผลิตภัณฑ์หลากหลายมากมายนะครับซึ่งเป็นผู้สนับสนุนของงานนะครับแล้วก็แต่ละบูธเองเนี่ยก็ขนเอาข้อมูลความรู้แถมยังมีของขวัญเนี่ยมาแจกกันในงานแจกกันแบบกระหน่ำแจกกันเรียกว่าขนขึ้นออฟฟิศกันไม่หวัดไม่ไหวเลย
ถูกต้องที่สำคัญนะคะ ยังมีของรางวัลใหญ่อย่างสมาร์ทวอทช์มาแจกกันอีกด้วยแหละชาวออฟฟิศ
ขอบคุณทางนินจานะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้มา ขอให้มาอีกเรื่อยๆนะคะ
มาที่ออฟฟิศนี่ก็น่ารักมาก และมันมีอะไรแบบว่าอย่าง Ninja Perfection เนี่ยเขาทำกิจกรรมแบบนี้ร่วมกับสปอนเซอร์ทั่วทุกที่ที่เป็นออฟฟิศเลย มันก็จะทำให้คนออฟฟิศอะแทนที่แบบว่าเราจะต้องวิ่งออกไปหาความสุข ความสุขมันวิ่งมาหาเราด้วย Ninja Perfection
และเจอเราสองคนแน่นอนนี่คือ Ninja Office Show ครั้งที่ 2 วันนี้เรายกขบวนความสนุกมาให้กับชาวพหลโยธินครับเพราะว่าเราอยู่กันที่อาคารชินวัตร2นั่นเองครับ
ตอนนี้นะคะรู้สึกดีใจมากเลยค่ะ นอกจากทำงานที่นี่อยู่ตึกนี้แล้วยังได้ร่วมเล่นเกมโชว์กิจกรรมแบบนี้ด้วยนะคะ
และนอกจากความสนุกสนานในวันนี้จากบูธสปอนเซอร์แล้วนะคะเรายังมีมินิคอนเสิร์ตจาก
ครับผม มาชาวัฒนพานิชนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะสำหรับความรู้สึกที่พี่ชามาร่วมกับ Ninja Office Show วันนี้นะคะก็เป็นอะไรที่น่ารักดีค่ะ เพราะว่ามันก็ใกล้ชิดกับผู้คน ก็ขอให้ติดตามความสนุกครั้งต่อไปนะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นใครยังไงที่เพจ Ninja Perfection นะคะ